สวัสดีพี่น้องสุขผู้สุขคนอยู่กับข่อยช่อง TheangnaNoi Studio มื้อนี้ก็มาสปอยคือเก่าจ้ามีชื่อเรื่องว่าโฉมโฉดในตอนที่สิบสองตอนโฉมโฉดทั้งสี่ เรื่องราวก็เริ่มต้นมาจนสิจบแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็มาเริ่มต้นต่อกันเลยค่ะตอนนี้นภาก็เอ่ยปากถามหมอวันว่าเป็นหมอวันหรือว่าหมอลี่ที่เป็นคนฆ่าลูกของนภากันแน่หมอวันก็ตอบว่าข่อยเองข่อยนี่ล่ะข่อยเป็นคนที่ปกป้องเจ้ากับลูกไว้บ่ได้ข่อยนี่เป็นเครื่องมือของหมอลี่คักๆว่าซั่น โตหมอวันก็ฝ่าวโอ้นภาทันทีค่ะบอกว่าอย่าเฮ็ดเจ้าของอย่าทำร้ายเจ้าของมาเอามือมานี่ข่อยสิเบิ่งให้ข่อยสิเบิ่งแผลให้มานี่ว่าซั่นนภาเองก็ฝ่าวย่างหนีค่ะหมอวันเองก็ย่างไปจับเข็มฉีดยาทิ่มไว้ในถุงส่งพี่น้องนภาก็เลยถามว่าคนไข้ที่หมอนอนนำล่ะเจ้าสิอธิบายว่าจังใด แล้วหมอเฮ็ดแบบนั้นได้จังใดนภาถือมีดขึ้นมาซี้หน้าหมอค่ะหมอวันเองก็จักสิเฮ็ดจังใดก็บอกว่าเอ้าแต่ก่อนน่ะนะข่อยก็บ่ทันเห็นหน้าเจ้าอยู่เนาะพอแต่ข่อยเห็นเจ้าแล้วข่อยก็บ่ได้เฮ็ดจังซั่นเจ้าก็ฮู้อยู่ตัวว่าหมอลี่น่ะให้ความสุขแบบนั้นข่อยบ่ได้ ข่อยน่ะเห็นเจ้าแล้วข่อยก็คิดฮอดแต่เจ้าผู้เดียวแล้วข่อยน่ะก็เลิกเบิดแล้วเด้เพราะว่าข่อยน่ะฮักเจ้าผู้เดียวบ้านนี้ลูกเฮานี่ถ้าใหญ่มาแล้วนี่ก็สิเจ็ดปีพอดีโอ้ยคือสิเป็นตาฮักคือเจ้าเนาะ ตอนนั้นน่ะข่อยก็บ่ได้เอะใจเลยว่ายาน่ะมันเป็นยาคือกันมันเป็นยากล่อมประสาทเม็ดนึงข่อยก็บ่รู้เนาะว่ายามันมีหน้าตาคือกันนภาก็เลยเว้าขึ้นว่าเอาข่อยบ่ทันได้เว้าถึงเรื่องยาเด้เด้แล้วเจ้าคือรู้ว่ามันเป็นยากล่อมประสาทมึงแม่นบ่เป็นคนที่สลับยากูนภาก็เอามีดแล่นใส่หมอวันทันทีค่ะหมอวันเองก็จกยามาจากถุงส่งค่ะพี่น้องฉีดให้นภาหลับไปซะแล้ว ในส่วนของลี่เองนะก็ให้ของขวัญไปนอนกับน้าอ่อนค่ะป้านวลเองก็มาถามว่าเอาคือเฮ็ดจังซี่หมอลี่ก็เลยบอกว่าอันก็เรื่องนั่นล่ะข่อยสิเคลียร์เรื่องเล่าทั้งเบิดนี่กับหมอวัน แล้วป้านวลก็เลยว่าว่าได้ยินหมอวันน่ะเว้าโทรศัพท์กับฟ้านี่ล่ะว่ากำลังสิวางแผนแล้วจักหน่อยนี่ทุกอย่างมันก็เป็นของเฮาว่าซั่นซึ่งป้านวลก็บ่ฮู้ดอกอีหยังมันสิเป็นของเฮาป้านวลเว้าจังซั่นน่ะก็คิดว่าป้านวลสิเข้าข้างวันติป้านวลก็ถามป้านวลเองก็เลยว่าว่านี่เจ้าของเป็นคริสเตียนมักใส่ความรักนี่ซอยเหลือแต่ว่าน่ะโอ้ยเกินสิเยียวยารักษาได้แล้วล่ะแล้วก็บ่อยากฮู้พร้อมบ่อยากสิปกป้องบ่อยากสิเฮ็ดหยังทั้งสิ้นบางที่น่ะนะเฮาก็ต้องร้ายเพื่อสิปกป้องคนที่เฮาฮักแต่เฮาสิเฮ็ดหยังน่ะเฮาก็ต้องระมัดระวังโตเด้อป้านวลบอกแล้วก็พาของขวัญค่ะออกจากเฮือนไป ในส่วนของลี่พอไปเบิดแล้วลี่ก็โทรหาวันทันทีค่ะบอกว่าอยู่เฮือนน่ะไฟดับเด้เอาของขวัญไปนอนไว้เฮือนเอมลี่ก็ถามว่าเจ้าเคลียร์ฮอดไสแล้ววันก็ว่าคุยแล้วโดนแล้วบานว่าสิกลับไปออฟฟิศลี่ก็เลยบอกว่าเออถ้าเจ้ากลับไปออฟฟิศเจ้าก็ไปนอนออฟฟิศเด้อเพราะว่าอยู่เฮือนมันร้อนไฟมันดับวันก็เลยถามว่าเอ้าเรื่องของเฮาน่ะสิบ่เคลียร์ก่อนติลี่ก็บอกว่าโอ้ยข่อยเมื่อยแล้วข่อยปวดหัวมื้อนี้ข่อยอยากนอนเจ้าไปนอนออฟฟิศโลดมื้ออื่นเช้ากลับมาจังมาเว้ากันใหม่แล้วหมอวันเองก็เลยตัดสินใจพานภาไปออฟฟิศค่ะไปสะกดจิตนภาซะแล้วแล้วให้ไปจัดการหมอลี่อยู่เฮือน นภาเองก็มาหอดเฮือนค่ะก็เลี้ยวเห็นรูปแต่งงานของหมอลีกับหมอวันค่ะกระซูนเสร็จแล้วก็จัดการเอามันมาทุ่มเพชรพังเบิดค่ะพี่น้องลี่เองก็ตื่นขึ้นมาค่ะกะย่างลงมาพ้อนภาพอดีลี่ก็เลยถามว่าเขามาได้จังใดฝ่าตอบทันทีค่ะพี่น้องบอกว่ากูก็ไปออฟฟิศผัวกูแล้วกูก็เอากุญแจผัวกูมาเสร็จแล้ว หมอลี่ก็เลยบอกว่าถ้าอยากได้วันน่ะก็เอาไปโลดมื้ออื่นนี่ข่อยสิไปเฮ็ดเรื่องยายาแน่นอน บานที่นี่ฝ่าก็เลยถามว่าแล้วเฮือนกับของขวัญล่ะเจ้าสิเฮ็ดจังใดเพราะว่าข่อยเสียลูกไปกับพ่อเจ้าของขวัญน่ะต้องเป็นของข่อยลี่ก็เลยบอกว่าอันมันบ่แม่นเด้เจ้าอะถูกตัวแล้ว เพราะว่าวันน่ะเอายาให้เฮาทั้งสองกินหมอวันกำลังสิฆ่าเฮาทั้งสองคนเด้แล้วข้อความมันกระเด้งขึ้นค่ะนภาก็ไปจับโทรศัพท์มาเบิ่งมันเป็นข้อความจากดาเภสัชนั่นล่ะซึ่งเภสัชดาก็บอกว่าข่อยเป็นเมียอีกคนซึ่งมั่นใจว่าหมอวันน่ะสลับยาให้นภานภาได้ยินแบบนั้นพี่น้องเอ้ยเป็นบ้าบักคักเลยเลือดขึ้นหน้าซะแล้วบานนภาก็โดดยุ้มหัวหมอลี่ทันทีค่ะแล้วเอามีดขึ้นมาแล้วก็ฟาดจั่วเลือดแตกพากค่ะพี่น้อง ในส่วนของหมอวันเองก็ไปฟิตเนสต่อได้พี่น้องให้คนหูว่าเจ้าของอายุนี่ออกกำลังกายไปเรื่อยๆจนมาพ้อคนไข้ของเจ้าของแล้วก็ส่วนกันไปอบซาวนาเพื่อฆ่าเวลาแล้วตอนนี้เวลาฮอดเที่ยงคืนละค่ะหมอวันเองก็ขับรถกลับมาเฮือนเจ้าของแล้วก็ฮ้องหานภากับลีซึ่งตอนนั้นน่ะเห็นรูปแตกเบิดกระจุยกระจายค่ะพอแต่ย่างเขามาเห็นค่ะกลางห้องนั่นละก็เห็นว่าลี่นอนจมกองเลือดอยู่ก็เลยย่างไปหานภาก็เลี้ยวเห็นนภานอนจมกองเลือดอยู่คือกันลี่เองก็ตื่นขึ้นมาค่ะก็ฮ้องให้วันซอยแจ้งโรงพยาบาลให้ข่อยแน่ซึ่งหมอวันเองก็ทำเซยค่ะพี่น้องแล้วก็บอกว่าความตายน่ะมันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นอีหยังที่สบายที่สุดแล้วแต่ความที่อยู่แบบบ่ได้ฮักกันน่ะติมันทรมานเด้และบ้านข่อยนี่น่ะข่อยก็สิขายข่อยสิไปซื้อคอนโดส่วนของขวัญเจ้าก็บ่ต้องห่วงเด้อข่อยสิเอาไปโรงเรียนประจำแล้วโตข่อยเองข่อยก็สิไปใช้ชีวิตผู้เดียวเพราะข่อยมักอยู่ผู้เดียวมันปลอดภัยดีลี่เองก็บอกว่าวันเจ้าซอยข่อยแน่เจ้าอย่าเฮ็ดจังซี่ วันเองก็เสยค่ะพี่น้องบอกว่าข่อยเฮ็ดมานี่น่ะมันเกินสิถอยแล้วลี่เองก็ขาดใจตายต่อหน้าหมอวันค่ะโตวันเองก็ย่างมาเบิงค่ะเอามืออังหูดังเบิงเออตายอีหลีแล้วก็ทำส่งให้สะอึกสะอื้นโทรหากู้ภัยว่าเมียถือค่ะจังซั่นจังซี่ค่ะพ่อกู้ภัยมาหอดเฮือนค่ะทุกคนเองก็ย่างไปหอดหน้าเฮือนหมอวันก็เลยย่างมากก็เลยถามว่าเอาคือบ่พากันเข้าไปพอแต่เลี้ยวหน้าขึ้นค่ะหมอลี่ยืนอยู่แล้วลี่เองก็บอกว่ามันจบแล้ววันพิชิต แล้วเรื่องราวสิเป็นจังไดต่อพี่น้องโอ้ยเมามันวันพิชิตเองถูกจับได้แล้วที่นี่ต่อไปสิเป็นจังใดค่ะแล้วโตหน้าผ้าหรือฝ่าสิอยู่รอดปลอดภัยได้บ่ติดตามกันในตอนหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า